เราไม่ใช่ว่าเราเป็นสื่อใหญ่นะ แต่เรารู้สึกว่า มันเป็น mission อย่างหนึ่งอะ ถ้าเราอยากเห็นอะไร เราจงทำ นี่คุณมีข้อมูลหรือเปล่า คุณเป็นสื่อภาษาอะไร เขียนมาได้ยังไงวะ ชักจูงแบบนี้เหรอ หรือทำไมสัมภาษณ์คนคนนี้ แน่ใจเหรอว่าเขาดีจริงๆอะไรเงี้ย ไอ้ก้อนอิฐที่ปามาหาเราอะรุ่งขึ้นอะ เขาก็ลืมไปแล้วเหมือนกันป่ะ แล้วทำไมเราถึงเราไม่ได้ลืมนะ แต่เราก็แบบไม่ได้แบกมันไว้ต่ออะ มันเป็น บทเรียนสำคัญมากนะ ในการที่จะ อยู่ทำงานด้านนี้ได้ที่มันต้องแบบเจออะไรเยอะๆอะ เสียงวิจารณ์ก็คือเสียงวิจารณ์ แต่คนอ่านคนรับสารสำคัญสำหรับเราที่สุดทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เสียเวลา และเขารู้สึกว่าเขาได้อะไรกลับไปเสมอๆ ตรงนี้เป็นที่ประชุม ที่ไม่เป็นทางการมาก แต่ก็นั่งล้อมวงกัน เราจะคุยกันเพื่ออัปเดตงานต่างๆ รอบสัปดาห์ ก็จะมีการประชุมนอกรอบบ้าง มีบางทีก็แบบ อยากจะไปแบบปลดปล่อยก็เนาะไปในสวนเนี่ย ไปอยู่ข้างนอกมองอะไรเขียวๆบ้าง หัวสมองก็น่าจะปลอดโปร่งมากขึ้น สำคัญก็จะมีพวกไวท์บอร์ดอะเวลาแบบ จดงานประชุมงาน ทั้งแบบไวท์บอร์ดแบบนี้ทั้งเป็นกระดาษซึ่งเป็น อุปกรณ์สำคัญของการทำงานเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ประชุมก็จะมีครัวเล็กๆไว้เตรียมอาหาร ก็จะเป็นออฟฟิศที่ไม่ได้เป็นทางการมาก มันจะมีไปหมดเลยสมัยก่อนอะสมัยแบบมีหนังสือแบบค่าย พาอะไรพาเลนสักอย่างเยอะไปเยอะแยะไปหมดอะเรารู้สึกว่ามันก็เป็น how to หนึ่งที่ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่า พ่อแม่สมัยนู้นกับพ่อแม่สมัยนี้ไม่เหมือนกันเรา อยากให้พ่อแม่มี awareness อย่างเช่น ทำไมพ่อแม่ชนชั้นกลางอย่างเราต้องรู้เรื่องคุณแม่วัยใส เราต้องสนใจเขาด้วยเหรอ หรือว่าทำไมต้องรู้เรื่องเด็กที่หลุดออกนอกระบบการศึกษา นั่นเพราะโครงสร้างเราไม่แข็งแรงไง คุณทำไมคุณต้อง ใช้เวลา2ชั่วโมงในการ ขับรถจากบ้านไปโรงเรียนที่แบบ โอ้โหกลางเมืองมากๆมีเด็กแบบ หัวกะทิอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าโรงเรียนมันมีคุณภาพเท่ากันคุณมีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น คุณใช้เวลาจากบ้านไปโรงเรียนได้แค่15 นาทีป่ะ โรงเรียนใกล้บ้านเรามีเยอะแยะเลยเพียงแต่คุณไม่เลือกเข้าไง อะไรอย่างเงี้ยมันเราคิดว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดแล้วรากบางอย่างอะถึงแม้คุณไม่เผชิญอะ แต่คุณแน่ใจได้ยังไงว่าลูกคุณจะไม่เผชิญในอนาคต เราอยากมันถ้าเป็นภาษาคือ active citizen อะเห็นเขาเห็นใจเขาเห็นใจเรา คือถ้าเด็กคนนึง อยู่กับพ่อแม่ที่ awareness เรื่องเนี้ยเราว่าเด็กไม่ต้องสั่งสอนเขามากเลยอะ เขาก็จะโตมาในบรรยากาศแบบความคิดแบบนี้แล้วก็ เรื่องความหลากหลายทางเพศเรื่องประชาธิปไตยเรื่องรัฐสวัสดิการอะไม่จำเป็นต้องพูดเลยเพราะถ้าเขาโตมาแบบนี้เนาะ มันก็จะไปของเขาเองเราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยว่าแบบ LGBT มันเป็นเรื่องปกติมากเลยแต่นั่นถึงต้องใช้เวลา จากถ้าพ่อแม่ ตระหนักเรื่องนี้เราว่าลูกไม่ยากเลย
คือทุกวันนี้ ทำในสิ่งที่ค่อนข้างใหญ่มากนะในสังคมไทยเนี่ยคิดว่ามันแบบเกินตัวไปไหม
เกินตัวไหมเหรอ ไม่มีอะไรใหญ่เกินตัวเราอะยอด เรารู้สึกว่า เราสามารถตั้งคำถามอะไรก็ได้อย่างโรงเรียนสาธิตธรรมศาสตร์อะที่เรา ตั้งคำถามตอนนั้นอะ มันก็เป็นการตั้งคำถามเล็กๆของเราว่าทำไมเราต้องเรียนลูกเสือเนตรนารี ทำไมเราต้องไหว้ท่าผีเสื้อให้เป็นในวิชาพละ เราไปสัมภาษณ์เจ้าของเพจคณิตศาสตร์อย่างที่ควรจะเป็น เขาก็บอกแบบ pain point อย่างหนึ่งเขาแบบ เขาคือเป็นแบบเด็กเก่งมากได้ทุนไปเรียนต่อด้านคณิตศาสตร์กลับมาเป็นอาจารย์ด้านคณิตศาสตร์ที่มหาลัยอ่ะ เขาบอกเลยว่าเด็กไทยเรียนเลขทำไมเด็กไทยต้องเรียนเลขยากมากขนาดนั้น คือโอ้โห ซาโตแบบมันซาโตริมากเลยนะสำหรับเราอ่ะเฮ้ย ฉันรอคำพูดของคุณแบบนี้มานานมากศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์ที่พูดกับเราอย่างเงี้ย เด็กไทยไม่ควรเรียนเลขยากขนาดนั้นมัน ถ้าครูหรือหลักสูตร ใช้ แนวคิดแบบนี้ในการ ออกข้อสอบหรือในการประเมินวิชาคณิตศาสตร์อ่ะ มันก็คงมีคนอย่างเราน้อยลงอ่ะที่จะ toxic หรือคิดลบกับเลขอ่ะ อันนั้นที่กระบวนสัมภาษณ์นั้นทำให้เรารู้สึกเราพลิกมุมต่อวิชาเลขสำหรับเราเลยนะเราไม่ได้เกลียดมันเพราะยังไงเราก็มีเครื่องคิดเลขอยู่ในมืออยู่แล้ว ห้องทำงานสังเกตว่าจะมีไวท์บอร์ด มีกระดาษโน้ตอยู่ทุกห้อง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาประชุมเราต้องจดเอาไว้ไม่งั้นสิ่งที่เราพูด มันจะหายไป ในอากาศ
ถ้างั้นคิดว่าวิชาไหนที่มันน่าจะสำคัญที่สุดสำหรับเด็กในยุคนี้
แนะแนว
ในแนวอาชีพ
อาชีพแนะแนวชีวิตด้วยซ้ำคือ เราอะแนะแนวของแบบเราน่าจะรุ่นเราอะแม่งเป็นวิชาหลับเว้ย แล้วก็วิชาทำการบ้านคาบว่างคุยเล่นอะไรเงี้ย ไม่เห็นมีใครเคยมาถามเราแบบมีหลักการนะถามว่าอยากทำอะไรก็แค่ใบมาเว้ย อาชีพที่ใฝ่ฝันตัวเองชอบอะไรอ๋อมันจะนำไปสู่วิชามันนำไปสู่อาชีพอะไรได้บ้างวะ1 2 3 4แค่นั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย เท่าที่เราคุยกับเด็กมาเนอะ เราว่า เด็กสมัยเนี้ยตัวเลือกเยอะมากขึ้นแต่ เขามีสิทธิ์จมได้มากขึ้นเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรจริงๆคือยิ่งตัวเลือกเยอะยิ่งข้อมูลเยอะ ยิ่งเขาไปเจออะไรเยอะแยะไปหมดเขายิ่งต้องการคนที่ช่วยเขาคิดช่วยแนะอะไม่ได้สั่งนะแต่ช่วยแนะ แล้วครูแนะแนวไม่ได้เป็นได้ง่ายๆนะเรามันต้องผ่านหลักแบบหลักจิตวิทยาเยอะมากรู้ว่าเด็กวัยนี้ต้องการแบบไหนอะไรมากไปอะไรน้อยไปแล้วควรจะแนะยังไงให้เขาสามารถ เลือก ได้อย่างอิสระจริงๆแต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องเลือกแบบที่ว่า เฮ้ยเขาแน่ใจแล้วนะไม่ใช่เลือกเผื่อเลือก เลือกที่สิ่งที่เขาชอบจริงๆเราว่าศาสตร์ตรงนี้มันโคตรสำคัญเลยเพียงแต่ว่า ไม่มีใครที่จะมาลงทุนมาให้ความสำคัญกับครูแนะแนวเพราะครูแนะแนวก็ไม่ถูกให้ความสำคัญตั้งแต่ต้นด้วยนะ สมัยเราก็แบบครูวิชาอะไรก็ได้มาเป็นครูคณิตศาสตร์ไม่ยังเป็นครูแนะแนวเลยอะครูสังคมเป็นครูแนะอะไรก็ได้เหรอครูแนะแนวซึ่งมันไม่ใช่เว้ย เราว่าครูแนะแนวสำคัญมากวิชาแนะแนวสำคัญมาก คือโอเคเด็กคุยกับเพื่อนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้ามีความเป็นครูที่มีหลัก ที่ควรจะรู้ว่าแนะแนวควรแนะแนวแบบไหน 1 3 4 เด็กก็อยากเข้าหาเด็กก็อยากหาคำปรึกษานั่นแหละคือเรารู้สึกเราต้องการที่พึ่งเสมอๆโดยเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้อะ เราว่าแนะแนวสำคัญมากมากสำหรับวัยรุ่นนะตอนเนี้ย จะมีไว้บอร์ดเหมือนเดิมขาดไม่ได้กระดาษ <laughs> จดสิ่งที่ คุยกันไว้ มีทุกห้อง มี Post-it ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญมากของออฟฟิศนี้ค่ะ
ทำไมที่นี่เน้นกระดาษจัง
เรารู้สึกว่า กระดาษอะมันหยิบสมมุติเราไป move ไปทำงานนอกสถานที่เราหยิบไปได้เลยนะ
อ๋อ
แต่ไวท์บอร์ดมันหยิบไปไม่ได้ถึงแม้จะถ่ายรูปเก็บไว้ได้ก็ตามแต่มันก็ไม่เหมือนกับการเขียนลงกระดาษอะเราหยิบมันไปได้แล้วการให้คนดูได้แล้วว่ามัน touch มากกว่า
โอสกูมากเลย
เฮ้ย แต่เป็น old school ที่ work มากนะ อันนี้อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นไวท์บอร์ดเหมือนกันก็ประชุมเล็กๆได้เหมือนกัน แล้วแต่เลย เหมือนกันก็มี Post-it มีไวท์บอร์ดทุกห้อง เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราคุยกันสิ่งที่เราประชุมอะทุกอย่างมันมีค่าหมดเลยเว้ย มันจำเป็นต้องเก็บ เป็นหลักฐาน อย่างน้อยก็คือเตือนความจำแล้วก็ เฮ้ยความคิดเรามีค่าว่ะมันต้องถูกจดจำมันต้องถูกเก็บไว้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะใช้ออกมามันจะใช้เมื่อไหร่แต่มันเก็บไว้มันก็ยังดีกว่าไม่ได้เก็บอะ สมัยก่อนเราอาจจะเราทำสื่อสิ่งพิมพ์อะเราไม่ได้ feedback อะไรมากนักหรอก ก็จะมีจดหมายส่งมาชอบนั่นนู่นนี่แต่ไม่เยอะเนาะสมัยก่อนเนาะ แต่สมัยเนี้ย พอเราโพสอะไรไปนิดเดียวอะ โอ้โห มาทั้งก้อนอิฐมาทั้งดอกไม้ แรกๆเราอ่านแต่ดอกไม้นะ เพราะรู้สึกโอ้โหกูเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่กูเหรอวะโอ๊ยทำไมเจ๋งงี้วะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพองมากขึ้นน่ะ เราก็แบบกูพองเกินไปแล้วนะกลับมาอ่านก้อนอิฐบ้างซึ่งก็เยอะมากนะเยอะมาก แบบ คิดไม่รอบ เขียนมาได้ยังไงวะ นี่คุณมีข้อมูลหรือเปล่าคุณเป็นสื่อภาษาอะไร สื่อมีหน้าที่ ชักจูงแบบนี้เหรอ เอาอะไรมาตัดสินใจอะไรมามั่นใจหรือทำไมสัมภาษณ์คนคนนี้ แน่ใจเหรอว่าเขาดีจริงๆอะไรเงี้ย บางทีก็มีแบบเราไปสัมภาษณ์มาเฮ้ยเขาไม่ได้พูดแบบนี้ อ้าวมึงพูดแต่ในใจนี่เลยอ้าวมึงพูด มึงค่อยพูดได้ไงวะคือมันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวเกือบมีการฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ย ยวบไปเลยยวบจนยวบแบบป่วยไข้ขึ้นอะไรเงี้ย นั้นเป็นช่วงที่ช่วงกลางๆของการทำงานเนาะ แต่พอมา มันก็ต้องใช้เวลามันไม่ใช่แบบโหฉันแข็งแกร่งไม่ใช่ พอมันผ่านมาเรื่อยๆอ่ะ เราก็เรียนรู้ที่จะ ไม่ได้ เหลิงกับมันอ่ะ เพราะรู้สึกว่า วันรุ่งขึ้นมันก็หายไปแล้วคนก็ลืมแล้ว ขณะเดียวกัน ไอ้ก้อนอิฐที่ปามาหาเราอ่ะวันรุ่งขึ้นอ่ะ เขาก็ลืมไปแล้วเหมือนกันป่ะ แล้วทำไมเราถึงเราไม่ได้ลืมนะแต่เราก็แบบไม่ได้แบกมันไว้ต่ออ่ะ มันเป็น บทเรียนสำคัญมากนะในการที่จะ อยู่ทำงานด้านนี้ได้ที่มันต้องแบบเจออะไรเยอะๆอ่ะ เสียงวิจารณ์ก็คือเสียงวิจารณ์ แต่คนอ่านคนรับสารสำคัญสำหรับเราที่สุดทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เสียเวลา และเขารู้สึกว่าเขาได้อะไรกลับไปเสมอๆอันนี้คือการเคารพคนอ่านและเคารพตนเอง มันสำคัญกว่ามากๆกับการที่เราจะสนใจว่าใครจะด่าเราใครจะชมเราเพราะนั่นหมายความว่าเรามีหลักที่แข็งแรงในใจแล้วว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วเราทำงานชิ้นนี้ไปเพื่ออะไร ถึงแม้งานนั้นจะยอดแชร์แบบหลักสิบ เฮ้ย การที่ยอดแชร์ยอดไลค์ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่มันมีผลมากมันมีปัจจัยมากมาย เยอะมากนะที่คนจะไม่เห็นงานของเราหรือคนที่จะแบบ ไม่สนใจงานของเราอะ แต่ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณทำไปเพื่ออะไรอะแล้วคุณยึดหลักตรงนี้เอาไว้อะ เฮ้ยมันโอเคมาก ส่วน ไอ้คำชมคำด่าอะไรเงี้ย มันเป็นรอบนอกอ่ะมันเป็นรอบนอกแต่ไม่ใช่ไม่สำคัญเราก็เก็บกลับมาคิดกลับมาปรับปรุงงานเสมอๆว่าเฮ้ยอันนี้โอเคเราแม่งการ์ดตกจริงว่ะเฮ้ยเราผิดเราเรียนรู้ที่จะขอโทษถ้าเราให้ข้อมูลผิดถ้าเราเขียนผิด เราขอโทษทันทีนะ เราจะรู้สึกว่า โอเคเรามีตอนแรกเรามีอีโก้เนาะ คนอ่านอะ แบบเฮ้ยผิดนะอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่อย่าเพิ่งรีบขอโทษแต่กูขอไปเช็คข้อมูลก่อนถ้าเราผิดขอโทษทันที อย่ามีอีโก้ เพราะว่าใครก็ผิดได้สื่อก็ผิดได้คนอ่านก็ผิดได้ทุกคนผิดได้หมดเพียงแต่ว่า อย่าให้คอในใจที่เรามีอยู่แล้วอ่ะมันสั่นอ่ะสั่นได้แต่กลับมา อันนี้เป็นสิ่งที่เรา ได้จากการทำงานมาตลอด20ปี มีอีกเหรอ มีเซอร์ไพรส์หมดแล้วนะ น่ากลัวมากอ่ะ ไม่เซอร์ไพรส์ละ
ไม่ใช่ เพราะว่า เดี๋ยวไม่ได้หลุดธีม มันจะต้องแยกเป็นอีกอันหนึ่ง
อ๋อเหรอ ขอดื่มน้ำกลัว